นี่ครับพี่น้อง ยางอยู่ลักษณะนี้ครับมันสิไต่จังซี่ล่ะครับ นี่ครับ เอา เก็บเอาครับ นี่ครับ นี่ยังไม่ทันได้ไข่ครับผม กัดกัดกัดครับ กำลังเนี่ย กัดกันตัวนี้ <laughs> กำลังปั๊มกัดกันนี่ครับตัวนี้
กำลังเป่า
สังเกตครับ มันเป็นเขาหัวพูนี่ครับเป็นกัดกันครับผม ไม่ยอมปล่อยเลยครับไม่ยอมปล่อยกันเลย กัดกันครับ โอ้ไม่ยอมปล่อยกันเลยครับ อืม นี่ไม่ก่อกัดกันครับพี่น้อง ไม่ยอมปล่อยกันเลยเอา ไปอีกครับไปเรื่อยๆ
โอ้โหกด
ครับเจออีกแล้วครับตัวนึง จะไปเรื่อยครับพี่น้อง
มีตัวนึง จับบนหลัง
นี่ครับ บ่ไข่ ยังบ่ไข่ครับ ครับยังบ่ไข่
จังมันก็ที่จังมันก็ที่ปุ่มไม่มึงไงถ่องไปใส่บ่เป็น อืม
นี่ครับบางทีมันก็เข้าคู่กันสิครับมันจะจับง่ายได้แต่ได้เร็วครับผม ไม่ใช่เข้าคู่กันสินะครับ ช่วงมาดึกๆครับมันจะมาเข้าคู่กันครับแล้วเขาจับเอาจับเอาเลยครับ มันจะได้ เร็วครับจับได้เชือสองตัวครับ ครับพี่น้อง ครับแค่นี้นะครับ นี่ครับ ตัวลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับ ครับพี่น้องพออีกตัวหนึงนะครับในกออ้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ก็ง่ายเติบครับ นี่ครับ
โอ้พี่อ๋ออยู่หน้าอ้อยเลย บักอีทเลย
อืม ครับพี่น้องหมดง่ายเลยครับตัวนี้ จับ ถ่ายอยู่นี่โอ้ อืม นี่พี่น้อง มันกัดมันกัด เออ
มือเจ้าละบัด
มันกัดครับเขียวบักง่ายนะครับ ง่ายครับ มันคูครับมันคู ปิ่นทองละง่ายครับท่าน ครับ นี่ครับ ยางโน้ต ครับนี่ครับ ก็เริ่มออกแล้วครับดึกๆก็เริ่มออกดีนะครับ ช่วงดึกๆก็ เริ่มสิออกดีครับผม นี่ครับพี่น้องที่จับมาเมื่อกี้นะครับผมได้ซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวพ่อได้อยู่ได้กินเนาะ ครับ ครับเป็นหน้าตาที่แหละครับ ไม่กอกแดงนะครับผม นะครับ
แต่น้ำปลาไว้
น้ำปลาอ้อยนะครับผม
เห็นว่า แต่น้ำปลาไว้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก็นะครับผม ขอฝาก